โรคต้อกระจก ผู้ป่วยจึงมองเห็นภาพต่างๆ อย่างพร่ามัว สาเหตุ หนึ่ง ต้อกระจกแต่กำเนิด สอง เกิดจากกรรมพันธุ์ที่ไม่ทราบสาเหตุ สาม การกระทบกระเทือนที่ตาอย่างรุนแรง สี่ การได้รับรังสีอัลตราไวโอเลต ห้า การสูบบุหรี่ หก การใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์เป็นเวลานาน เจ็ด มีโรคประจำตัว อาการ หนึ่ง มองเห็นได้ไม่ชัด ภาพเบลอหรือภาพมัว สอง ต้องใช้แสงสว่างมากขึ้นในการอ่านหนังสือหรือกิจกรรมที่ต้องใช้สายตา สาม ดวงตามองเห็นในที่ที่มีแสงสลัวได้ดีกว่าแสงจ้า สี่ มองเห็นเป็นภาพซ้อน ห้า มองภาพเป็นสีเหลืองหรือสีซีดจางลง หก มองเห็นเป็นวงแหวนรอบแสงไฟหรือหลอดไฟ เจ็ด ผู้ป่วยอาจเข้าใจว่าความพร่ามัวเกิดจากระดับสายตาที่มีปัญหา เช่น สายตาสั้น การป้องกัน หนึ่ง เลี่ยงการเผชิญแสงแดดโดยตรงด้วยการสวมหมวกมีปีกหรือแว่นกันแดด สอง จัดสรรเวลานอนให้เพียงพอ โดยควรนอนให้ครบ หก ชั่วโมงในแต่ละวัน สาม งดพฤติกรรมการสูบบุหรี่ สี่ ไม่ควรใช้สายตาติดต่อกันเป็นเวลานาน ควรหยุดพักสายตาเป็นระยะ ห้า จัดสภาพแวดล้อมในการทำงานให้มีแสงสว่างที่พอดีและสบายต่อการมองเห็น หก ไม่ควรซื้อยาหยอดตาทุกชนิดมาใช้เอง โดยไม่ปรึกษาแพทย์ เจ็ด สวมอุปกรณ์ป้องกันเสมอเมื่อต้องทำงานที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุที่ดวงตา แปด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การรักษา โรคต้อกระจกในระยะแรกๆบรรเทาได้ด้วยการตัดแว่นสายตาใหม่ สวมแว่นกันแดด กันแสงสะท้อน ก่อนการผ่าตัดต้อกระจก หนึ่ง การผ่าตัดต้อกระจกขึ้นอยู่กับการตัดสินใจทั้งของผู้ป่วยและแพทย์ สอง กรณีผ่าตัดต้อกระจกทั้งสองข้าง สามารถทำได้เพียงครั้งละข้าง ต้องรอให้อีกข้างหายดีจะผ่าตัดอีกข้างได้ สาม ก่อนการผ่าตัด หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ แพทย์จะให้ผู้ป่วยทำแบบทดสอบต่างๆ เพื่อเลือกเลนส์แก้วตาเทียม สี่ ผู้ป่วยอาจจำเป็นต้องงดรับประทานอาหาร สิบสอง ชั่วโมง ก่อนการผ่าตัด ห้า การผ่าตัดต้อกระจกใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง หลังการผ่าตัดต้อกระจก หนึ่ง ผู้ป่วยอาจมีอาการคันหรือรู้สึกไม่สบายหลังการผ่าตัดมีอาการน้ำตาไหล ดวงตาไวต่อแสงและสัมผัส สอง อย่าก้มลงหยิบสิ่งของบนพื้นหรือยกของหนัก สาม คอยรักษาความสะอาดที่ดวงตาโดยล้างมือทุกครั้งก่อนสัมผัส สี่ ใช้ผ้าปิดตาหรือสวมแว่นตาเพื่อป้องกันดวงตา วิธีดูแลตัวเองหลังผ่าตัดต้อกระจก หนึ่ง ผู้ป่วยควรนอนพักให้มากที่สุด สอง ควรหลีกเลี่ยงการทำงานหนัก สาม ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด และใช้ยาต่างๆ สี่ เช็ดหน้าโดยใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดบิดให้แห้ง แทนการล้างด้วยน้ำ ห้า ห้ามขยี้ตาข้างที่ทำการผ่าตัดเด็ดขาด ควรใช้ที่ครอบตาพลาสติกปิดตาเอาไว้ หก สวมแว่นตากันแดดทุกครั้งเมื่อออกไปในที่แสงจ้า เจ็ด ควรไปพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ทันที